น้องฑีฆายุรับงานรีวิวช่วยแอนนี่ บรู๊คหารายได้เสริม ต้องบอกว่าล่าสุดน้องฑีฆายุสุดยอดลูกกตัญญูก็ได้รับงานรีวิวช่วยแม่แอนนี่ บรู๊คหารายได้เสริมชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นโดยงานนี้แอนนี่ บรู๊คก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าโตแล้วขอถ่ายรูปยากพอบอกว่ามีสินค้าให้รีวิวมีค่าตัวค่าตัวยกให้ลูกหมดเลยนางบอกว่ารอก่อนแม่รอไปก่อนใช่ไหมยังไม่ถ่ายเนอะรอ คิว อาร์ Code ผมแป๊บครับเตรียมกล้องอย่างแม่แรงมากโอเคที่สอนให้เก็บเงินเก็บทองคือเก็บจากแม่ด้วยสแกนพร้อมเพย์ด่วนขอบคุณค่ะงานนี้ก็มีพี่ๆแฟนคลับที่อดใจไม่ไหวเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาชื่นชมน้องฑีฆายุกันอย่างมากมายเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ